สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้นะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ในส่วนของช่วงฤดูฝนนี้นะครับคุณผู้ฟังระมัดระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังสำคัญอยู่นะครับการออกกำลังกายการรับประทานอาหารให้มีประโยชน์นะครับแล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอก็ทำให้ร่างกายของคุณผู้ฟังแต่ละท่านเองเนี่ยแข็งแรงอีกด้วยซึ่งโรคที่ตามมาจากในส่วนของฤดูฝนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไข้หวัดใหญ่เองหรือว่าโรคไข้เลือดออกเองนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าทั้งเป็นทั้งเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกันซึ่งอีกสิ่งหนึ่งในต่างจังหวัดเองนะครับรวมไปถึงกรุงเทพมหานครนะครับตรงไหนที่มีน้ำขังหรือว่าตรงไหนที่อาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกเนี่ยก็ควรกำจัดทิ้งหรือว่าก็ควรคว่ำภาชนะนะครับไม่ให้เกิดการที่ว่ามีน้ำขังอยู่เพื่อเป็นที่วางไข่ของยุงลายนั่นเองนะครับนอกเหนือจากโรคไข้เลือดออกนะครับโรคไข้หวัดใหญ่แล้วโรคโควิด -19 นะครับคุณผู้ฟังก็ยังต้องมีการปฏิบัติตามกฎของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับถึงแม้ว่านะครับในหลายพื้นที่เองก็ยังจะมีการคลี่คลายบางสถานการณ์หรือว่าบางสถานที่ไปแล้วการเปิดผับบาร์คาราโอเกะเอ่ยการเปิดร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆในทุกที่เองเนี่ยก็ยังจะต้องนะครับมีการปฏิบัติตามกฎของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอีกเช่นเคยนะครับเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดการเป็นคลัสเตอร์ในอนาคตหรือว่าเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อีกครั้งถึงแม้ว่าตัวเลขในตอนนี้นะครับปัจจุบันเองก็อาจจะมีการค่อนข้างต่ำลงในทุกๆวันนะครับคุณผู้ฟังแต่เราก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับถ้าหากเกิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแต่โรคก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งอีกหนึ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือการฉีดวัคซีนซึ่งใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็อย่าลืมติดต่อทางเจ้าหน้าที่หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับที่ไปรับการบริการการฉีดวัคซีนได้เลยนะครับซึ่งอย่างทางที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการประชาสัมพันธ์ไว้บอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าหากฉีดเข็ม3เข็ม4เนี่ยก็อาจจะมีภูมิคุ้มกันที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็สามารถต้านทานนะครับไม่ให้เกิดอาการป่วยหนักหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตได้และในส่วนของเข็มที่4เองที่เป็นเข็มกระตุ้นนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถป้องกันโควิด -19 ได้ถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับไปฉีดวัคซีนป้องกันไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองแล้วก็ความปลอดภัยต่อคนรอบข้างและคนใกล้ชิดนั่นเองนะครับ แล้วมาพูดถึงในส่วนของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมปศุสัตว์นะครับแจ้งในส่วนของไข่เหี่ยวหรือว่าไข่จริงจากแม่ไก่ที่ผิดปกติแนะซื้อไข่นะครับให้มองตาสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค ทางด้านของนายสัตวแพทย์นะครับสรวิทย์ฐานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับชี้แจงในกรณีที่มีผู้บริโภคในจังหวัดเลยพบไข่ที่ซื้อมานะครับมีลักษณะผิดปกติโดยเปลือกไข่นะครับมีลักษณะเหี่ยวย่นแตกต่างจากเปลือกไข่ปกติทั่วไปทำให้มีความกังวลว่าจะเป็นไข่จริงหรือไข่ปลอมทางกรมปศุสัตว์ยืนยันนะครับว่าในประเทศไทยนะครับไม่มีไข่ปลอมนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของการบริโภคหรือว่าการขายอย่างแน่นอนก็ไม่มีไข่ปลอมอีกเช่นเดียวกันส่วนไข่ดังกล่าวนั้นนะครับเป็นไข่ไก่จริงนะครับที่มีลักษณะผิดปกติจากการสร้างของไข่ในตัวแม่ไก่ครับคุณผู้ฟังโดยมักจะเกิดจากแม่ไก่ที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงมีการติดเชื้อที่ส่วนของท่อนำไข่ในกระบวนการการสร้างเปลือกไข่ทำให้เปลือกไข่นะครับที่ควรจะเรียบเนียนมีลักษณะเหี่ยวขรุขระนะครับคล้ายลูกกอล์ฟและไข่ขาวนะครับมักจะเหลวกว่าปกติซึ่งความผิดปกติในการสร้างเปลือกมีได้ในหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ฟังทั้งเปลือกนิ่มเปลือกซีดนะครับหรือว่ารูปร่างคอดเว้าเหมือนน้ำเต้าครับคุณผู้ฟังโดยปกติแล้วนะครับเราจะไม่พบเห็นในท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับคุณผู้ฟังเนื่องจากไข่ผิดปกติเหล่านี้น่าจะถูกกำจัดนะครับหรือว่าคัดเป็นไข่ตกเกรดที่มักจะคัดแยกออกไปตั้งแต่ระดับฟาร์มไข่ไก่แล้วแล้วมาคัดออกอีกครั้งนะครับที่ศูนย์รวบรวมไข่ซึ่งไข่เหล่านั้นนะครับที่ตกเกรดเองเนี่ยมักจะนำไปแปรรูปนะครับด้วยความร้อนหรือว่าผลิตเป็นเบเกอรี่หรือหากสภาพไม่เหมาะสมนะครับในการรับประทานก็จะมีการทำลายทิ้งแต่กรณีที่พบเป็นข่าวดังกล่าวนะครับน่าจะมาจากการที่มีรถเล่ไปรับซื้อไข่ผิดปกติเหล่านั้นมาจากแหล่งผลิตเพราะว่าราคาค่อนข้างถูกกว่าท้องตลาดนะครับแล้วนำมาขายปลีกในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจสับสนนะครับว่าไข่ปกติที่ควรรับประทานเนี่ยทั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าไข่ดังกล่าวนะครับจะยังสามารถรับประทานได้ตามปกติเพราะว่าความผิดปกติของไก่นี้นะครับไม่ติดต่อสู่คนแต่ก็ควรที่จะปรุงไข่ให้สุกนะครับก่อนที่จะรับประทานทุกครั้งนั่นเองโดยโอกาสนี้นะครับทางกรมปศุสัตว์เองนะครับขอแสดงความห่วงใยให้กับพี่น้องประชาชนในการเลือกซื้อไข่นะครับข้อควรระวังสำคัญนั่นก็คือหากไข่ที่ขายนั้นมีราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะครับให้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าไข่นั้นเป็นไข่เก่าหรือไข่ผิดปกติหรือไม่ดังเช่นในส่วนของกรณีที่เป็นข่าวนะครับคุณผู้ฟังผู้ซื้อสามารถสังเกตเปลือกได้นะครับด้วยตาเปล่านะครับว่าผิดปกติหรือไม่หากซื้อไข่ผิดปกติเหล่านี้มาอายุเก็บไข่นะครับมักจะสั้นกว่าไข่ปกติและคุณภาพไข่ก็จะยิ่งลดลงวิธีการในการเลือกซื้อไข่สดนะครับให้สังเกตที่เปลือกไข่ไข่สดนะครับจะมีนวลไข่คล้ายแป้งติดมาเปลือกเรียบนะครับไม่ขรุขระเปลือกไข่ภายนอกนะครับมีสีนวลตามสายพันธุ์ไก่นะครับไม่มีสิ่งสกปรกเปลือกไข่นะครับไม่แตกบุบร้าวหากเขย่าจะไม่มีเสียงน้ำกระฉอกข้างในนะครับสังเกตวันผลิตและวันหมดอายุนะครับหากมีการแสดงในฉลากของไข่นะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังประชาชนเองเนี่ยสามารถตัดสินใจเลือกซื้อไข่ไก่คุณภาพได้จากการมองหาสถานที่จำหน่ายไข่สดนะครับที่ได้รับมาตรฐานและได้รับตราสัญลักษณ์ของกรมปศุสัตว์นั่นก็คือตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค ซึ่งผ่านการรับรองนะครับจากกรมปศุสัตว์ว่าสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของไข่ที่ผลิตจากระบบมาตรฐานได้หากประชาชนมีข้อสงสัยในสินค้าปศุสัตว์สามารถสอบถามได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน DLD 4.0 หรือว่าทางสายด่วนกรมปศุสัตว์ 0632256888 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังการเลือกซื้อวัตถุดิบต่างๆนะครับนอกเหนือจากไก่หรือว่าไข่เองเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมาจากแหล่งที่ถูกต้องหรือว่าถูกสุขอนามัยหรือไม่หรือว่าถ้าหากซื้อมาแล้วนะครับก็ควรทำความสะอาดให้สะอาดก่อนไปปรุงอาหารนะครับและรับประทานอาหารทุกครั้งนะครับก็ต้องมีการปรุงด้วยความร้อนหรือว่าอุ่นร้อนอยู่ทุกครั้งเพื่อเป็นการทำลายเชื้อแบคทีเรียหรือว่าฆ่าเชื้อให้เกิดความปลอดภัยต่อการรับประทานอาหารเพื่อที่จะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษหรือว่าเกิดระบบทางเดินอาหารผิดปกตินั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับขยายสวัสดิการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับแบบทั่วหน้าทางด้านของโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นนโยบายสำคัญระดับชาตินะครับตามแผนบูรณาการการพัฒนาคนตลอดห้วงชีวิต เป็นการสร้างระบบคุ้มครองนะครับทางสังคมโดยการจัดสวัสดิการเงินอุดหนุนให้แก่เด็กแรกเกิดในครัวเรือนยากจนหรือว่าครัวเรือนที่เสี่ยงต่อความยากจนเป็นมาตรการนะครับให้บิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองนำเด็กเข้าสู่ระบบบริการของรัฐเพื่อที่จะให้เด็กนะครับได้รับการดูแลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยรวมทั้งนะครับเป็นหลักประกันนะครับที่เด็กนี่จะได้รับสิทธิด้านการดูแลและการอยู่รอดและการในส่วนของการพัฒนาตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนั่นเองสำหรับในส่วนของโครงการดังกล่าวนี้นะครับคุณผู้ฟังตามที่คณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาตินะครับซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับเป็นประธานกรรมการได้ตระหนักถึงความสำคัญในการช่วยเหลือและการจัดสวัสดิการเงินอุดหนุนให้ครอบคลุมเด็กที่อยู่ในครอบครัวยากจนมาอย่างต่อเนื่องได้มีมตินะครับเห็นชอบหลักการในการใช้เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอายุตั้งแต่ 0-6 ปีแบบถ้วนหน้าและมีมติในการประชุมนะครับเห็นชอบแนวทางในการจัดสวัสดิการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับแบบถ้วนหน้าในอัตรา 600 บาทต่อคนต่อเดือนเริ่มตั้งแต่ในปี 2565 เป็นต้นไปนี้นะครับคุณผู้ฟังและให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำเสนอแนวทางในการจัดสวัสดิการเงินอุดหนุนนะครับเพื่อเป็นการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดแบบถ้วนหน้าด้วยนั่นเองทางด้านของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นระยะนะครับแต่เนื่องจากนะครับสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับส่งผลให้ประเทศไทยนะครับมีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจลดลงอย่างมากนะครับและรัฐบาลเองนะครับก็มีภาระค่าใช้จ่ายสูงขึ้นจึงอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ทางรัฐบาลจะผลักดันนโยบายการจัดสวัสดิการเงินหนุนนะครับเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดแบบถ้วนหน้า แต่ยืนยันนะครับว่าไม่ละทิ้งแนวคิดในการขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการเด็กเล็กนะครับให้เป็นในรูปแบบถ้วนหน้าทั้งนี้นะครับอาจจะใช้ในส่วนของระยะเวลา 2-3 ปีเมื่อสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นการเตรียมการรับรอง รองรับนะครับนโยบายการจ่ายเงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้าจะได้สอดคล้องนะครับกับการพัฒนาเทคโนโลยีปัจจุบันและอนาคตทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนเองเนี่ยได้มีการปรับปรุงการดำเนินงานโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดด้วยนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังการพัฒนาและการเพิ่มประสิทธิภาพฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับรองรับการให้บริการระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งสามารถเข้ารับกลุ่มเป้าหมายนะครับเด็กแรกเกิดตั้งแต่ 0-6 ปีทุกคนจุดเด่นนั่นก็คือผู้ปกครองนะครับสามารถยื่นขอรับสิทธิผ่านโมบายแอปพลิเคชันซึ่งจะมีการเชื่อมต่อข้อมูลครับราษฎรกับกรมปกครองเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับกับผู้รับใช้สิทธิ์นะครับลดความผิดพลาดนะครับในการนำข้อมูลไปใช้ลดจำนวนของเอกสารลดระยะเวลานะครับการดำเนินงานทางการเงินอุดหนุนเข้าบัญชีผู้ปกครองนะครับที่ลงทะเบียนได้โดยต้องผ่านระบบบริการนะครับพร้อมเพย์จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันตลอดจนนะครับเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับฐานข้อมูลสวัสดิการอื่นๆเพื่อที่จะได้เป็นการพัฒนาศักยภาพคุ้มครองสิทธิเด็กและครอบครัวนะครับให้เข้าสู่บริการของทางภาครัฐได้อย่างทั่วถึงนั่นเองอีกด้านหนึ่งในส่วนของการเชื่อมโยงฐานข้อมูลนะครับที่รับเงินอุดหนุนนะครับในทางของกระทรวงสาธารณสุขเองเพื่อเป็นการติดตามและการเข้าสู่การคัดกรองพัฒนาการเป็นอยู่ของเด็กนะครับภาวะโภชนาการการฉีดวัคซีนการดื่มนมแม่การเข้าถึงการบริการทางด้านสาธารณสุขอื่นๆนะครับซึ่งในอนาคตนะครับถ้าหากนะครับมีการปรับนโยบายเงินอุดหนุนนะครับเป็นแบบถ้วนหน้าจะทำให้เป็นภาพรวมของการเข้าสู่บริการทางด้านสุขภาพเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีได้อย่างรูปธรรมเลยทีเดียว รวมไปถึงนะครับการเชื่อมโยงฐานข้อมูลเด็กนะครับที่ได้รับเงินอุดหนุนนะครับอายุ3ปีขึ้นไปทางกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับเพื่อเป็นการติดตามและเข้าสู่ระบบการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลขึ้นไปที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการครับโรงเรียนสาธิตในสังกัดของกระทรวงการอุดมศึกษาได้เข้ารับการบริการสถานพัฒนาเด็กปฐมภูมิด้วยนั่นเองในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือการปรับปรุงระเบียบกฎกิจการเด็กและเยาวชนนะครับว่าด้วยการจ่ายเงินอุดหนุนนะครับเพื่อเป็นการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับตั้งแต่ในปี 2512 และคู่มือปฏิบัติงานของโครงการซึ่งใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับในการรับรองแล้วก็การดำเนินงานโครงการผ่านระบบดิจิตอลนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังซึ่งถ้าฟังแล้วนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะครับที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับให้ความสำคัญนะครับว่าเด็กเนี่ยก็ต้องได้รับการเรียนรู้ได้รับการฟื้นตัวหรือว่าได้รับพัฒนาการที่ดีสมวัยนะครับเพื่อจะเป็นอีกหนึ่งคีย์แมนสำคัญหลักในการพัฒนาประเทศในอนาคตอีกเช่นเดียวกันนะครับคุณฟัง ในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับว่าด้วยเรื่องกัญชาครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบมาดีครับก็กัญชาเนี่ยมีการถูกกฎหมายแล้วบางที่บางแห่งเนี่ยก็มีการจำหน่ายหรือว่าการแปรรูปนะครับไปเป็นคุกกี้บราวนี่หรือว่าเอาไปต้มกับน้ำซุปเองนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยชอบใช้กันอยู่อีกแล้วเช่นเดียวกันแต่ในส่วนของกรมอนามัยนะครับเร่งชี้แจงนะครับในการพูดถึงหรือว่าประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกัญชานะครับถือว่าเป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำของทางคณะกรรมการสาธารณสุขนะครับเรื่องด้วยแนวทางควบคุมเหตุรำคาญจากการกระทำให้เกิดกลิ่นนะครับหรือว่าควันกัญชา ทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนะยิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้นะครับประธานคณะกรรมการสาธารณสุขนะครับได้มีการลงนามในคำแนะนำของคณะกรรมการสาธารณสุขเรื่องแนวทางในการควบคุมเหตุรำคาญจากการกระทำให้เกิดกลิ่นหรือว่าควันกัญชากัญชงโดยทางด้านของอธิบดีกรมอนามัยเองในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการสาธารณสุขนะครับได้ทำหนังสือแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดนะครับปลัดกรุงเทพมหานครในฐานะประธานคณะกรรมการสาธารณสุขกรุงเทพมหานครและนายแพทย์สาธารณสุขทุกจังหวัดในฐานะเลขานุการคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดเพื่อสนับสนุนดำเนินงานนะครับตามคำแนะนำดังกล่าวด้วยนั่นเองทางด้านนายแพทย์สุวรรณชัยกล่าวต่อนะครับว่ารายละเอียดคำแนะนำนะครับต่อราชการส่วนท้องถิ่นนะครับได้มีการกำหนดให้การควบคุมเหตุรำคาญตามอำนาจหน้าที่นะครับของเจ้าพนักงานตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนะครับจริงๆมีอีกหลายๆด้านเลยทีเดียวซึ่งในนี้ครับเราก็ยกตัวอย่างมาให้นั่นก็คือการควบคุมการใช้กัญชาการใช้กัญชงนะครับหรือพืชอื่นๆที่ให้ฤทธิ์ทำนองเดียวกันนะครับโดยไม่ก่อเหตุรำคาญจากกลิ่นหรือว่าควันรบกวนประชาชนในที่อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงในส่วนที่2นะครับไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนเหตุรำคาญนะครับเรื่องกลิ่นหรือว่าควันจากการสูบกัญชาหรือว่ากัญชงนะครับหรือว่าพืชอื่นๆเนี่ยให้แจ้งพนักงานดำเนินการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายได้เลยนะครับโดยมีการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นนะครับพบว่าสถานที่และการให้บริการที่ถูกประชาชนร้องเรียนนะครับนั่นก็คือแหล่งกำเนิดกลิ่นควัน ลักษณะของกลิ่นและควันนะครับจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ด้วยนั่นเองทางด้านของการดำเนินการตรวจสอบนะครับข้อเท็จจริงหากพบว่าเป็นเรื่องร้องเรียนไม่เป็นเหตุรำคาญตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติสาธารณสุขนะครับพ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับให้เจ้าหน้าที่งานนะครับท้องถิ่นแจ้งผู้ร้องเรียนนะครับทราบเรื่องนะครับให้ยุติเรื่องโดยเร็วที่สุดด้วยนั่นเองอีกด้านหนึ่งนะครับข้อเท็จจริงนะครับที่มีการตรวจสอบนะครับรวมทั้งนะครับระบบมาตรการหรือว่าวิธีการในการใช้การแก้ไขหรือว่าปรับปรุงให้เห็นรำคาญนั้นนะครับระงับไปภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้อย่างแน่นอน ในส่วนต่อมานะครับทางด้านในส่วนของให้เจ้าพนักงานนะครับติดตามตรวจสอบการดำเนินงานตามคำแนะนำของเจ้าพนักงานที่กำหนดไว้นะครับที่ว่าไม่ถูกต้องนะครับอำนาจตามมาตรา 27 และมาตรา 28 แห่งพระราชบัญญัติสาธารณสุข 2535 เช่นเดียวกันในที่แก้ไขปัญหาเพิ่มเติมครับคุณผู้ฟังเพื่อที่จะให้ผู้ก่อเหตุนะครับดำเนินการปรับปรุงแก้ไขและก็ระงับเหตุน่ารำคาญภายในระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับอย่างที่ทราบมันดีครับคุณผู้ฟังโควิด -19 หรือว่าในส่วนของการกระทำอื่นๆเองเนี่ยก็ควรระมัดระวังเราควรมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ฟังอย่างทางด้านของกรมอนามัยบอกถ้ามีการเปลี่ยนถ่ายแล้วก็จะมีการเปิดคอร์สสอนอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของอาสาสมัครแล้วก็อสสนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีและชุมแพรและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
ถ้าทรงเป็น หนึ่งแสงงามยามฟ้ามน ดับทุกข์ล้นบนพื้นไทยคลายโศกสัน เจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์มิ่งราชัน น้อมอภิวันด้วยจงรักและภักดี
จอมกษัตริย์ขัตติยราชชาตินักรบ จอมพิภพผ่านฟ้าสง่าสี
อาธิราชองค์อาถรรพ์ชาญชาตรี สมดังที่จอมทัพไทยได้สืบมา
สืบสานปณิธานให้ไทยทั้งชาติประชาราษฎร์ได้ร่วมคิดจิตอาสา เกิดเป็นไทย ใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลาล้วนแส่สองพ้องยินดี
ด้วยหัวใจกองทัพไทยขอถวายสัตย์
ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย ทรง สืบสานปณิธานไทยไทยทั้งชาติประชาราษฎร์ได้ร่วมคิดจิตอาสา จะเป็นไทยใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลาล้วนแส่สองของยินดี
ด้วยหัวใจกองทัพไทยขอถวายสัตย์